สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆอีกหนึ่งคลิปวิดีโอนะครับ ก็รันกันยาวๆทีเดียวเลยนะครับ ก็เอาไว้เก็บไว้เป็นผลงานแล้วเก็บไว้ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ตัวจริงๆ ตัวเป็นๆกันเป็นยังไงบ้างสำหรับปืนบีบีกันที่มาใหม่นะครับเวอร์ชันสองพันสิบเก้า นี้เอ่อตัวนี้นะครับเป็นอีกตัวหนึ่งที่เรายังไม่ได้ทำรีวิว แต่ก็มีภาพสวยๆ เอาไว้ให้ชมทางหน้าเพจ Facebook แล้วนะ ตัวนี้เป็นตัวของ Hi-Capa นะครับ เกือบไปก๊อกซะละเมื่อกี้มันกล็อก สามสี่ ตัว ตัวนี้เป็น Hi-Capa T-Rex นะครับ เป็นรุ่นของ Hi-Capa แต่ง เดี๋ยวให้กล้องมาดูใกล้ๆได้เลยนะครับ เมื่อกี้หันไปจะไปหา ตาชั่ง ตัวตลับเมตรนะครับ มาเตรียมรอเลยดีกว่า ตัวนี้หน้ากล่องก็จะเขียนว่า Hi-Capa นะครับ เป็น Hi-Capa ในตระกูล อ่ามันจะมีทั้งหมดอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สี่ ห้าแบบนะครับ มันจะมีทั้ง สามจุดแปด แล้วก็ สี่จุดสาม แต่ตัวนี้ทำมาเวอร์ชันเดียวก็คือตัว T-Rex ก็คือตัวบนนี้นะครับ ที่เขาสติ๊กที่หน้ากล่องมา งานคุณภาพจากค่าย ดับเบิลยู อี เปิดกล่องมาเราก็จะเจอกับคู่มือแคตตาล็อกที่เป็น ชื่อรุ่นนะครับของเขาแล้วภายในก็จะมี ไดอะแกรมพิมพ์เขียวนะครับ เกี่ยวกับการถอดประกอบแล้วก็ชื่ออะไรนะครับ ตัวปืนเปิดมาก็จะเจอกับหนึ่ง magazine นะครับ แล้วก็ตัวนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่สำคัญนะครับ เพราะว่าให้มากับตัวปืน เป็น สลักนะครับ ล็อกหลัง นะฮะ อะไรแถมหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็น็อตสำหรับยึด ขา ขา scope ตัวนี้เอ้ไม่ใช่โทษที เป็นขา dot นะครับ ขาวาง dot dot ที่วางได้จะเป็น dot ไอ เอ็ม อาร์ วางไม่ได้นะครับ จะเป็นวางบนตรงตำแหน่งของตัวศูนย์หลังเนี่ย อ่าเป็น dot นกฮูกนะครับ dot dot นกฮูกนะครับ ก็จะมีนี้แล้วก็ ตัวปืน ครับก็จากโรงงานก็มีแค่นี้นะครับ ขาวาง dot ก็แล้วกันตอนนี้เขาเรียกว่าเมาส์นะครับ เมาส์จับ dot แต่ว่า dot ที่จับได้เป็น dot นกฮูกนะครับขออนุญาตเก็บก่อนนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ให้จากโรงงานมานะครับ เราเอามาแกะให้ดูนะครับ หลักๆหัวใจสำคัญก็จะมี ตัวปืนนี้นะ กล้องแพนให้ชมเลย ให้กล้องจับภาพสวยๆให้ชมนะครับ ซูมแบบเนียนๆนะครับ นี่เป็น ตัว custom นะครับ Hi-Capa สไลด์สีเงินนะครับ ท่อเงิน สไลด์เงิน frame ดำนะครับ body ท่อนล่างเป็น เอ บี เอส นะครับ แล้วก็ตัวบนสไลด์บนเป็นอลูมิเนียมแท้ๆท่อก็เป็นอลูมิเนียมนะครับ ไกเป็นไกแบบแต่งนะครับ ไกเป็นไกแบบแต่งนะแล้วก็มีบ่อแม็กบ่อแม็กนี้ค่อนข้างใหญ่นะครับ อ่าถ้าเป็นปืนจริงเป็นปืนเนี่ยบ่อแม็ก เป็นปืนจริงนี่เป็นปืนในตระกูลพวกปืน เอส ที ไอ หรือว่าปืน แข่งขันนะครับแข่งขัน ไอ พี เอส ซี อะไรพวกนี้นะครับ เอส ที ไอ Kimber นะครับทรงจะใหญ่ๆบ่อแม็ก ก็จะมีตัวมุม slope เวลาเสียบก็ นะครับเห็นไหมครับบางทีเราเสียบไม่ตรงมาอย่างนี้ครับมันก็จะ slope ให้แม็กเข้าซองได้ง่ายนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งก็เป็นตัวเกี่ยวกับ การไหลด้วยนะครับเนี่ยจับแล้วก็กระชับขึ้น ด้ามเขาเป็นด้ามใหญ่นะฮะ ตัวไกก็เป็นไกอลูมิเนียมไกแต่งนะครับมีหลังอ่อนนะครับตัวปืนมีหลังอ่อนนะมี safe หลังอ่อน นก มีคัน safe นะครับด้านซ้ายของปืนนะนกต้องทำงานในลักษณะพร้อมยิงอย่างนี้นะครับถึงจะขึ้นคัน safe ได้ นะ อันนี้ฝั่งขวาของปืน นะครับ สำหรับคนที่ถนัดมือซ้ายนะครับ ก็สามารถ นะครับคนยิงมือซ้ายก็สามารถขึ้น safe นะครับได้นะปลด safe ได้ถ้าคนถนัดมือขวาโดยทั่วไปก็ อ่าขึ้นอย่างนี้ใช่ไหม นี่ safe เนาะแล้วก็มีดูในส่วนของ ศูนย์หน้าแล้วก็ศูนย์หลัง ศูนย์หลังศูนย์หลังก็เป็นศูนย์หลังสีส้มนะครับก็เหมือน กล็อกพวกกล็อก custom เหมือนกันอันเดียวกันนะครับแล้วก็มีศูนย์หน้าที่เป็นศูนย์หน้าสีเขียวนะครับ ค่อนข้างสวยงามนะครับศูนย์หน้าศูนย์หลังจัดมองง่ายๆเลยนะตัวลำกล้องปลายลำกล้องนะครับ ท่อในเป็นทองเหลืองนะครับแต่ปลายลำกล้องนะฮะเห็นไหมฮะจะทำเขาจะทำเกลียว เกลียวอะแดปเตอร์อะแดปเตอร์กลมๆมามาเสียบแล้วก็เอามาหมุนเข้าเนาะแล้วก็เอาเก็บเสียงมาใส่คุมอย่างเงี้ยอย่างที่ในคลิปหลายๆตัวที่ผมแต่งพวก ดับเบิลยู อี นะครับ ดับเบิลยู อี เขาก็จะทำมีเกลียวลำกล้องให้ guide rod หน้าก็เป็น guide rod แบบ โผล่ออกมาให้เห็นกับลำกล้องเนาะเป็น guide rod คู่นะครับ guide rod สปริงนะครับเอาไว้ดึงสไลด์กลับ นะ ด้ามจับก็ค่อนข้างออกแบบมาละคล้ายๆลายกระดาษทรายเนาะสวยดี ก็มีแค่นี้โดยรวมก็เป็นปืน มีหลังอ่อน safe คล้ายๆกับ เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ เวลาปรับ hop นะครับก็ เวลาลูกหมดสไลด์เขาจะค้างตำแหน่งตรงนี้ใช่ไหมครับ เวลาปรับ hop ก็สไลด์กลับมานิดนึงนะครับ เห็นไหมครับมันจะมี marking อยู่ตรงนี้ ดันมาให้ตรงจุดนะครับตรงนี้นะ ดึงมาให้ตรงจุดดึงมาให้ตรงจุดนะครับแล้วก็บีบ บีบปืนไว้ได้นะครับ ผมจะบีบนี้ไว้แล้วก็มากดฝั่งนี้ ตรงนี้ เอาใหม่นะ กดตรงนี้นะครับ กดปุ๊บตรงนี้เขาจะโผล่ หลุดออกมาแล้วนะครับอันนี้เขาเรียกคันแขวนสไลด์ขออนุญาตเอาสติ๊กเกอร์ออกก่อน คันแขวนสไลด์นะครับ ออกไปเลยก็ได้ นี่ครับพอเอาคันแขวนเอาก็จะสามารถดึงถอดออกมาได้เหมือนปืน เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ ภายใน ลูกสูบ เอ บี เอส นะครับ ด้านหลังลูกสูบก็จะมีพวก O-ring เนี่ยมียาง O-ring อยู่ตัวหนึ่ง ครับ พวกนี้โดนโซแนกไม่ได้นะครับ guide rod ก็จะมีตัวสปริงรองมาด้วยนะครับ ก็ตัวนี้ผมจะบอกเรื่องการปรับ hop up นะครับ ลูกศรตรงนี้เขาจะเป็นตำแหน่งชี้วัดในการปรับ hop up นะครับ ถ้าเราดันลูกศรมาด้านหลังนะครับ มันด้านหลังก็คือทางลูกสูบนะครับ ลูกเวลายิงไปก็จะเห็น ถ้าเราดันไปที่ด้านหน้านะครับ ลูกก็อาจจะมุดนะครับ แต่นี้จากโรงงานเขาตั้งมาอยู่ประมาณกึ่งกลางนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นการปรับสูงต่ำของลูก ก็ลองไปปรับยิงดูได้นะครับ เวลาใส่กลับก็สไลด์เข้าให้ตรงร่องนะครับ โอเคนะ เราเอาออกตรงไหนเราเอาใส่ตรงนั้นนะครับ อืมโอเค เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราดูน้ำหนัก มาดูน้ำหนักกันบ้างนะครับ ตัวปืนน้ำหนักอยู่ที่ คุณบอสเท่าไหร่ครับ
หนึ่งกิโลหนึ่งขีดครับ
ถือว่าน้ำหนัก ค่อนข้างดีนะครับหนึ่งกิโลหนึ่งขีดนี่คือวัสดุที่ทำเนี่ย น่าจะเป็นอลูมิเนียมที่เกรดค่อนข้างสูงนะครับเพราะน้ำหนักปืนนี่ให้น้ำหนักที่ดีอ๋อผมโทษทีผมรู้ละแมกกาซีนเขาใหญ่แล้วก็ ให้น้ำหนักค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับตัวปืนจริงๆอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะ ตัวปืนก็จะอยู่ที่ประมาณ
เจ็ดขีด
อ่าเจ็ดขีด
ถึงเจ็ดขีดครึ่งครับ
เดี๋ยวดูแม็กนะครับแม็กแม็ก Hi-Capa เขาเป็นแม็กที่ค่อนข้างใหญ่
สามขีดกับสี่ขีดเลยนะครับ
เออแม็ก แม็กแม็กใหญ่นิดนึงนะครับแล้วก็น้ำหนักค่อนข้างดีแต่พอตัวปืนนะไม่เท่าไหร่แต่พอใส่แม็กเข้ามาเราจะรู้สึกว่ามันค่อนข้าง weight นิดนึงนะครับก็น้ำหนัก โลกว่า เดี๋ยวเราดูความยาวกันบ้างนะครับ ก็ดูจากลำกล้องจนถึง หลังอ่อนเลยเนาะสันหลังอ่อนเลย ยี่สิบสองนิ้ว
ยี่สิบสองเซน
ยี่สิบสองเซนโทษทียี่สิบสองเซน ประมาณแปดนิ้วกว่าๆแปดนิ้วครึ่งเก้านิ้วตีไปนะครับประมาณนี้นะความสูง เอ่อ สิบ ห้าเซนนะครับหรือว่าประมาณหกนิ้วนะครับน้ำหนักโลโลหนึ่งขีดโดยเฉลี่ย โอเคนะครับคุณลักษณะของตัวปืนทั้งหมดเราทราบแล้วนะครับก็มาวิเคราะห์กันแบบบ้านๆเนาะคลิปวิดีโอนี้ก็ไม่มีตัดต่อตรงไปตรงมา สิ่งที่เราจะเล่นได้เราจะต้องมีนะครับปืนแมกกาซีนนะครับ แก๊สเอ่อทุกทีลูกปืนนะครับ แก๊ส ซิลิโคน แล้วก็ speed loader ครับ คุณบอสครับ เพื่อนๆท่านใดที่สนใจชุดนี้แคปหน้าจอได้ครับ เราขออนุญาตไม่พูดเรื่องราคาในคลิปวิดีโอนี้นะครับ เพราะว่า ราคานี้ มันบอกไม่ได้จริงๆนะครับ ทาง Channel YouTube เขามีนโยบายไม่ให้เรามาขาย มาขายของที่เป็นสิ่งเทียมอาวุธหรือว่าบีบีกันบนช่อง Channel YouTube ของเขานะครับ เพราะว่าปืนบีบีกันเนี่ยมันมีรูปร่างหน้าตาคล้ายคลึงกับอาวุธปืนจริงนะครับ บางทีอาจจะมีเด็กน้องๆหนูๆดูครับ เราทำรีวิวได้เพียงแต่แนะนำสินค้าวัดขนาดน้ำหนักแล้วก็ทดสอบความเร็วกระสุนให้เท่านั้นนะครับ แต่ในเรื่องของการสั่งซื้อเข้ามาเนี่ยกดตรงชื่อลิงก์นะครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจก็กดตรงชื่อลิงก์วิดีโอนี้นะครับ จะมี คิว อาร์ Code ของทาง Line สไลด์ขึ้นมานะครับ เพื่อนๆกดลิงก์ คิว อาร์ Code ตามเข้ามาพูดคุยทักทายกันทางข้อความได้เลยนะครับสำหรับคนที่ไม่เล่น Line ก็จะมีลิงก์ คิว อาร์ Code อยู่ใต้ลิงก์ คิว อาร์ Code ของ Line ก็จะเป็นทางแอปพลิเคชันแอปพลิเคชันของลิงก์เพจนะครับ Facebook ร้าน เอ็ม โฟร์ บีบีกันลำปางครับ ทักทายเข้ามาพูดคุยส่งข้อความเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ คนที่ไม่รู้อะไรเลยก็ถ้ามี Facebook นะครับ เข้าไปที่ แว่นขยายหรือว่าค้นหานั่นเองนะครับ พิมพ์คำว่าร้าน เอ็ม โฟร์ บีบีกันลำปางก็จะเจอกับเพจของที่ร้านนะครับ เพื่อนๆกดถูกใจแล้วก็กดติดตามแล้วก็ส่งข้อความมาคุยกัน แคปหน้าจอนี้มาแล้วเอาภาพส่งมาถามราคาเราได้ อย่างนี้เราแจ้งราคาให้หลังไมค์ได้นะ โอเค เดี๋ยวเรามาทดสอบความเร็วกระสุนกันนะครับ เวลาเราจะเล่นนะครับ เรา จะต้องเติมลูกกระสุนเข้าไปในแมกกาซีนก่อน แต่ก่อนจะไปเติมลูกกระสุน ผมจะขออนุญาตแนะนำซิลิโคนสเปรย์หล่อลื่นนะครับ สเปรย์ซิลิโคนหล่อลื่นตัวนี้ ฉีดได้กับทุกส่วนของตัวปืนนะครับ อย่างแมกกาซีนนี่เป็นลวดนะครับ หรือว่าเป็นเหล็กนั่นเองนะ ก็ฉีดเข้าไปได้นะครับ ตรงนี้เป็นวาล์วเติมก็จะมี O-ring วาล์วเติมอยู่ แล้วก็สามารถฉีดนะ อันนี้เขาเรียกวาล์วเติมนะครับ อยู่ด้านในนี้ ส่วนนี้เขาเรียกวาล์วจ่ายนะ ฉีดได้นะฮะ ส่วนตัวปืน นะครับ มันจะมีการสไลด์ สไลด์ที่วิ่งเข้าออกอะไรพวกนี้ ก็ฉีดตามขอบสไลด์นะเป็นหลักได้เลยนะครับ จริงๆมันสามารถ ฉีดอัดได้ทุกส่วนนะครับ ฉีดอัดได้ทุกส่วนของตัวปืน เพราะว่า ซิลิโคนเนี่ย ช่วยลดแรงเสียดทานการเสียดสีนะครับ บำรุงรักษา นะครับ ป้องกันสนิมไล่ความชื้นนะฮะ เคลือบกันรอยปืนอย่างนี้นะครับนี่พอเราใส่ปุ๊บ ปืนบีบีกันเราก็จะสวยงามทันที ยิ่งมันเจอพวกอลูมิเนียมอย่างเงี้ยยิ่งใสนะฮะอย่างเงี้ย เดี๋ยวพูด อ่า Hi-Capa ตัวนี้มันจะมีราง Picatinny ยี่สิบ มิลสำหรับเสียบไฟฉายเลเซอร์หรือว่าติดอุปกรณ์เสริมได้นะครับเนี่ยจะมีรางล็อกให้ โอเคนะครับ เราใส่ซิลิโคนเสร็จแล้วนะครับ ลูกกระสุนตัวนี้แนะนำเป็น ศูนย์จุดสองศูนย์ นะครับ เพราะว่าลูกเป็นลูกมาตรฐาน Golden Ball นะครับ ลูกมาตรฐานที่ใช้วัดความเร็วกระสุนทั้งปืนสั้นและปืนยาว ครับ Speed Loader นะครับ เราจะเติมแบบนี้ก็ได้นะครับ มันอาจจะช้าใช่ไหมครับ อ่ามันมีอีกวิธีหนึ่งนะครับก็โหลดได้จากตรงนี้ แต่มันอาจจะ ไม่เร็วเท่า เราใส่ Speed Loader นะครับ เราเอาลูก บี บี มาครับใน Speed Loader ที่จะใส่ได้เก้าสิบนัด พอมันอยู่ในนี้ใช่ไหมครับเราก็กด เห็นไหมครับ กดตรงนี้ เสร็จละนะก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับมันจะใส่ได้ยี่สิบห้านัดนะครับถ้าเราใส่แบบตั้งใจมันก็จะสลับเป็นเป็นฟันปลาสวยๆนะครับแต่นี้ผมรีบไปหน่อยนะ เพราะว่าทำให้ดูว่ามันค่อนข้างโหลดได้ speed นะฮะ โอเคนะครับแล้วก็ที่สำคัญเราต้องมีแก๊สวันนี้เราใช้เป็น green gas นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะลองเติมเข้าไปดูวิธีการเติมต้องเติมแบบนี้นะครับกดตรงๆนะครับแล้วก็จะมี โอเคผม test แม็กนะครับแก๊สเข้าปกติดีมีสีขาวออกมาอย่างนี้ถือว่าแรงดันเข้าเยอะนะครับในกรณีที่เราเอาแมกกาซีนมาเติมกับกระป๋องแล้วกดลงกับพื้นอย่างนี้ อันนี้เป็นวิธีการเติมที่ผิดนะครับเดี๋ยวดูนะฮะมันจะมีแต่มันจะมีแต่แรงดันออกมา ไม่มีแรงแก๊สนะครับก็เอาหัวกระป๋องกดกดลงกับแม็กที่ตูดอย่างนี้นะครับ กดลงตรงวาล์วเติมนี่นะครับ แล้วก็กดลงไปเลยประมาณสัก ห้าถึงหก วินาทีนะครับหรือว่าสิบวินาทีก็ได้ประมาณนี้เติมอย่างนี้อยู่สัก สี่ห้า ครั้งก็เต็มแล้วนะครับ แม็ก Hi-Capa เขาค่อนข้างใหญ่นะครับอาจจะเติมสักสิบวิสักห้าครั้งอย่างนี้ ห้าถึงหก ครั้ง ก็เต็มนะครับก็การเติมหนึ่งครั้งก็จะยิงได้อยู่ประมาณสองแมกกาซีนนะครับ แมกกาซีนละยี่สิบหก ยี่สิบห้า ยี่สิบหกนัด โอเคแก๊สพร้อมลูกพร้อมป่ะเราไปทดสอบความเร็วกระสุนกัน ครับ มีแก๊สมีลูกแล้วนะ ที่กำลังหนึ่งทีนะครับ safe ไว้ก่อนก็ได้นะฮะ safe ก็จะยิงไม่ได้เนาะ เดี๋ยวเรา มาปลด safe แล้วก็ยิงวัดความเร็วกระสุนกัน อ่าปลด safe ลงอย่างนี้นะ อันนี้กดแล้วลั่นเลยนะครับแต่การกดแล้วลั่นเนี่ย จะต้อง grip ปืนนะครับผ่านหลังอ่อนตรงนี้นะจับให้แน่นนะครับแล้วก็กดไก ในกรณีที่เราไม่ grip หลังนี้เรากดไกเลยก็ไม่ทำงานนะครับ ดังนั้นมันจะต้องมีองค์ประกอบในการ grip แล้วก็จับกดไกยิง ปืนถึงจะทำงานอย่างนี้นะโอเคเรามาวัดความเร็วกระสุนกัน สามร้อยสามสิบสอง นะครับสามร้อยสามสิบบวก สามร้อยสามสิบสี่ สามร้อยสามสิบบวกนะครับ แต่ผมส่วนตัวผมให้ความรู้ผมรู้สึกว่ามันถีบค่อนข้างแน่นนะครับ ดับเบิลยู อี ตัวนี้ ถีบฉีบค่อนข้างแรงนะครับ
ถ้าเหลือก็เติมลูกใส่ไปเลยครับ
อืมอย่างนี้อย่างแก๊สเหลือฮะ แก๊สเหลือผมก็ใส่ต่อ
เพราะแม็กเขาเป็นแม็กใหญ่ครับ
ยังได้อยู่นะครับ หมดแล้วครับนี่คือแก๊สแก๊สอ่อนละลูกยังเหลืออยู่แต่ว่ามันโบมันโบ โบสไลด์ได้นิดนึงแล้วนี่หมดละนะครับ วาล์วหลังไม่มีแก๊สละถือว่าแก๊สหมด บอกได้เลยเหมือนที่เรากล่าวไว้ก็คือสองแมกกาซีนนะครับแมกกาซีนที่สามนี่เริ่มไม่มีแรงละแต่ อย่างที่รู้กันว่ามันสองแม็กหมด พอเรายิงไปสองแม็กเพื่อนๆก็เตรียมตัวเติมลูกแล้วก็เติมแก๊สต่อได้เลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอจบรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเรามีปืนสวยๆตัวใดมาทำรีวิวนำเสนอให้เพื่อนๆเอาไว้เก็บไว้เป็นผลงานเอาไว้ชมกันนะครับก็ฝากเพื่อนๆกดแชร์กดไลค์กด subscribe คลิปวิดีโอของที่ร้านด้วยนะครับเราจะได้มีกำลังใจทำคลิปวิดีโอดีๆออกมาเรื่อยๆเลยนะครับวันนี้ช่างยนต์ขอลาก่อนแล้วครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ HICAPA ห้าจุดหนึ่ง T-REX ครับขอบคุณครับที่ติดตามกันสวัสดีครับ